เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า ChatGPT จะช่วยเราหาจุดกลับตัวในตลาด Forex ได้จริงหรือไม่ ในคลิปนี้ผมมีภารกิจที่ค่อนข้างท้าทาย นั่นคือผมอยากเทรด Scalping สไตล์จบเร็ว กำไรเร็ว โดยใช้เพียงแค่ Pin Bar และ Bollinger Bands เท่านั้น ผมเลยขอให้ ChatGPT ช่วยเขียนอินดิเคเตอร์ให้แบบเต็มระบบ เพื่อต่อยอดให้กลายเป็นกลยุทธ์ที่สามารถเทรดได้จริง และเมื่อผมเห็นผลลัพธ์ที่ได้บอกได้เลยครับว่าช็อกมากๆ สามารถทำกำไรได้ทะลุ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น แต่ผมไม่ได้บอกให้เพื่อนๆเชื่อผมนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูผลทดสอบจริงกันก่อน แล้วเราค่อยกลับมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรดกัน และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง ไลน์ at sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go จบไปแล้วครับสำหรับการทดสอบโหดๆนะครับตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมา บนคู่เงิน อี ยู Time Frame สิบห้า นาทีนะครับ บนกราฟของ Tickmill Broker Broker ที่มีใบอนุญาต tier หนึ่งระดับโลกนั่นคือ เอฟ ซี เอ License จาก ยู เค นั่นเอง ดังนั้นการฝากถอนหรือความปลอดภัยนั้นหายห่วงอย่างแน่นอนนะครับ อีกทั้งยังมีค่า spread บวก commission ที่ต่ำมากๆ พอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นี่แหละครับ ใครที่ต้องการเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker นะผมทิ้งลิงก์เปิดบัญชีไว้ด้านล่างนะ Equity Curve อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ขึ้นโหดๆแบบนี้เลย ใช้ Risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุนหมื่นเหรียญ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ Win Rate ของระบบอยู่ที่ หกสิบสองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะฮะ ที่สำคัญคือ สิบ เดือนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไปได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ สูงมากทีเดียว เทรดไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ไม้ ชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้เพียงแค่ สามสิบ ไม้เท่านั้นเอง Profit Factor อยู่ที่ สองจุดห้าห้า นะครับ และที่สำคัญคือ Maximum Drawdown นะครับ ถึงแม้จะเป็นการ Scalping ที่ Time Frame เล็กๆ คือ Time Frame สิบห้า นาที แต่ Max Drawdown ก็ต่ำเพียงแค่ สิบสองจุดสี่สี่ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือ อาร์ อาร์ คือ หนึ่งจุดห้า เท่า ดังนั้นผมบอกเลยว่าการที่ผมทำงานร่วมกับ ChatGPT นั้น work สุดๆ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าการเทรดแต่ละสเต็ปนั้นเทรดได้อย่างไร เชิญชมต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ มาถึงคลิปอัปเดตผลงาน เอ ไอ เทรดทองคำตัวแรกและตัวเดียวในประเทศไทยที่ชื่อว่า Go Hunter เดินเครื่องทำกำไรต่อเนื่อง สิบหก เดือนติดต่อกันแล้ว เป็น เอ ไอ ตัวเดียวที่มี MyFXBook Verify ไม่มีพอร์ตปลิวเหมือนที่อื่น เดี๋ยวเราลองไปดูผลงานเดือนล่าสุดกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ กันดูนะครับ เอ ไอ Go Hunter นั้นจะสามารถทำกำไรได้หรือไม่มาดูการอัปเดตล่าสุดกันเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งจบไป ทำกำไรไปได้ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขาดอีกนิดเดียวก็เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็เป็นการบวกเดือนที่ ห้า นะครับ บวก ห้า เดือนติดแล้ว นับตั้งแต่เดือนมีนาคมติดต่อกันมาเลย ทำให้พอร์ตรวมนะครับ เติบโตไปที่ แปดสิบ สามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ Equity Curve ทะยานจุดสูงสุดทำ New High ตลอดทุกเดือน ค่าเฉลี่ยต่อเดือนคือกำไรอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน Maximum Drawdown นะครับ อย่างที่บอกว่า เอ ไอ Gold Hunter ผมพยายามออกแบบดีไซน์ให้ทำกำไรบนความเสี่ยงต่ำนะครับ ต่ำก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เหมือนเดือนที่แล้ว ใครที่ดูคลิปอัปเดตก็จะยังจำกันได้อย่างแน่นอน Maximum Drawdown นะครับ มาดูชาร์ตตรงนี้ใน MyFXBook ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ก็น่าจะจบการอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เอ ไอ Gold Hunter รันเข้าสู่เดือนที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง มีนักลงทุนมีสมาชิกเพิ่มเติมกว่า หนึ่งพัน ท่าน และขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้อัปเดตในเรื่องของ เอ ไอ ตัวใหม่นะครับ ที่ทุกคนรอคอยนั่นคือ เอ ไอ Forex Hunter กำลังจะเปิดตัวแล้วนะในเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ ไอ ที่จับกับพฤติกรรมของ Forex เพื่อนๆถามกันมาหลายปีแล้วนะครับ ถ้าไม่ดีจริงๆนะครับ เราก็จะยังไม่เอามาแนะนำเพื่อนๆอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น เอ ไอ ก็จะครบเลยนะครับ ทั้งตลาดทองคำ Forex และ เอ ไอ Cryptocurrency สมาชิกเก่ามีส่วนลดของ เอ ไอ Forex Hunter ให้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมนะในช่วง Early Bird อย่าลืมติดต่อรับข่าวสารได้ทาง ไลน์ at sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้หรือหลังจากนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโออัปเดต เอ ไอ Gold Hunter เดือนล่าสุดเข้าสู่เดือนที่ สิบเจ็ด แล้วนะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามพบกันใหม่ในการอัปเดตเดือนหน้านะครับ ใครที่ได้กำไรก็อย่าลืมนำไปต่อยอดการลงทุนด้วยนะครับ อย่านำไปใช้สุรุ่ยสุร่ายจนหมดนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับโอเค Set up Template ของระบบวันนี้นะครับ ตื่นเต้นสุดๆ จริงๆนะ ผมใช้ Bollinger Band ครับ เนี่ยเป็น band สีส้มๆ ตามนี้นะครับ มี band บน band ล่างครับ band กลางผมเอาออกนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้นะ มาดูการเซตค่ากันนะครับ Bollinger Band ผมใช้ period อยู่ที่ สี่สิบ Standard Deviation ผมใช้เลขสอง ใครที่ยังคิดระบบไม่เป็นนะครับ ผมเน้นย้ำว่าลองทำตามผมไปก่อนนะครับ นั่นคือเซตค่า Bollinger Band ตามผมไปก่อนอีกหน่อยแล้วถ้าเพื่อนๆเก่งแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถ optimization เองเป็นนะ เพื่อนๆสามารถจะปรับตรงเลข Bollinger Band period ตรงนี้ไปในสินค้าหรือว่า time frame เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งอย่างนะที่ผมจะใช้งานในวันนี้ก็คือตัว pin bar นะ pin bar ก็คืออะไรครับ เป็นตัวเข็มนะครับ การกลับตัวแบบลักษณะแบบนี้ pin bar ลักษณะก็คือตัว body สั้นๆนะครับ หางยาวๆ ซึ่งในวันนี้ผมให้ ChatGPT ช่วยเขียนนะครับ ก็คือตัวหางเนี่ยเงื่อนไขก็คือจะต้องมีความยาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของความสูงทั้งหมด โอเคป่ะ แต่ไม่ได้สนใจสี เน้นย้ำอีกทีนะครับว่า pin bar อย่างเช่นตรงนี้เป็น bearish pin bar หรือว่า pin bar สำหรับการเทรดขาลงเนี่ย ผมไม่ได้สนใจสีนะครับ นั่นคือถ้าตรงนี้เป็นสีเขียว นะแล้วมันเกิดลักษณะของ pin bar หาง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ขึ้น sell นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ pin bar ขาขึ้น เห็นไหมครับเพื่อนๆ หางยาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่นะครับ มันก็จะแสดงลักษณะของป้าย pin bar ขึ้นให้เลยนะครับ มาตรงนี้เป็น pin bar buy แต่ว่าคลิปพิเศษวันนี้นะครับ ผมให้ตัว ChatGPT นั้นช่วยเขียน combine มาเลยนะ นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ Bollinger Band นะครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้แล้วเกิด pin bar แบบ bullish ให้ขึ้นป้าย buy เลยนะครับ โดยช่วยสแกนด้วยนะครับว่า pin bar นั้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยหรือไม่นะครับอ่าและอีกหนึ่งการดูนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ เป็น pin bar เหมือนกัน แต่เป็นลักษณะของ bearish นะครับหางยาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ แล้วมันไปเกิดนะครับ ทับกับตัว upper band ของตัว Bollinger Band เมื่อไหร่ ให้แสดงแท็กเป็นฝั่ง sell ให้ได้เลยนะครับ ตรงนี้สะดวกมากๆนะ ผมก็เขียนโดยใช้ prompt ตามที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้เลยนะครับอ่ะลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ผมอยากให้คลิปวิดีโอนี้เป็นจุดประกายให้กับเพื่อนๆที่เขียนโค้ดไม่เป็นนะฮะ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ สามารถเขียนเองได้แล้วนะครับ ใช้ prompt ตามผมก็ได้ หรือเพื่อนๆคิด prompt เองก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีสมมติฐานว่าเอออยากจะเอา price action ตรงนี้ไป combine กับตัว indicator ตัวไหนนะครับ ก็สามารถเขียน prompt ให้ ChatGPT มันช่วยเขียนเป็นลักษณะของตัว script ออกมา เป็น indicator ออกมาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ให้ ChatGPT เขียนนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วคือ อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ เส้นสีขาวนะครับ ผมใช้ period ห้า นะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำไมต้องใช้ อี เอ็ม เอ period ห้า ด้วยนะ ในขั้นตอนการเทรดทีละสเต็ปได้เลยนะครับ เพื่อนๆติดตามชมกันต่อได้เลย มาดูทีละสเต็ปกันเลยนะครับ ในกรณีขาขึ้นนะครับ สเต็ปที่ หนึ่ง ง่ายมากๆถึงมากที่สุดนะครับ ก็คือผมจะรอให้แท่งเทียนนั้นมาเบรกตัว lower band ของ Bollinger Band ล่างนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่มีการเบรกนะครับ เราก็จะถือว่าเข้าสู่สเต็ปที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ อย่างในภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มีการเบรกนะครับที่แท่งเทียนนี้การเบรกของผมนั้นไม่จำเป็นต้องปิดต่ำกว่านะครับ แค่มาแหย่ก็พอ สเต็ปที่ สอง ตามมาติดๆนะครับ จะต้องเกิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ pin bar ทับกับตัว lower band นะครับ ซึ่งตัว indicator ที่ผมให้ ChatGPT เขียน combine มาทั้งหมดนะครับ มันก็จะแสดงป้ายเมื่อเกิดเงื่อนไขตามที่ผมแจ้งกับเพื่อนๆไปเมื่อสักครู่ในสเต็ปที่ สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นตามภาพเห็นไหมครับว่ามันเกิด pin bar เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูตัวหางและมันเกิดนะครับตรงบริเวณ lower band ของ Bollinger Bar นะครับ ดังนั้นมันจะขึ้นป้ายแสดงแท็กนะครับว่าให้ซื้อตรงนี้นะฮะ พอไปซื้อตรงนี้เสร็จนะครับ สเต็ปที่ สาม ผมจะยังไม่ซื้อหรอกใครดูคลิปนี้ไม่จบนะครับ ดูแค่ตรงนี้แล้วรีบไปซื้อนะ พังแน่นอนนะครับ สเต็ปที่ สาม ผมจะใช้ในเรื่องของ อี เอ็ม เอ ห้า filter นะครับ อี เอ็ม เอ period ห้า นั่นเองนะครับ นั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีราคาปิดนะครับ สูงกว่า อี เอ็ม เอ period ห้า ผมถึงจะซื้อนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ผมคงจะซื้อที่ตรงนี้แหละตามที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ แต่อยากจะบอกเป็นดอกจันไว้นะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคาปิดนั้นมีปิดนะฮะต่ำกว่าตัว low นี้ อันนี้คือ low เนาะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ฟังดีนะ ราคาปิดนั้นปิดลงมาต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า low ของตัว pin bar นั่นแหละ ให้ยกเลิกทั้งหมดทิ้งนะครับ คือ cancel การนับ step ทั้งหมดทิ้ง แต่เคสนี้มันไม่เกิดไง แต่ว่าผมพูดเผื่อไว้นะครับ ในกรณีเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะฮะว่าถ้าเกิดว่ามันปิดต่ำกว่าเมื่อไหร่ ให้ยกเลิก step ทั้งหมดทิ้งนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่ได้มาปิดต่ำกว่า ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็จะรอแท่งเทียนที่มันมีความเป็น bullish นะครับ โดยการกรองด้วย EMA ห้า อีกหนึ่งครั้งก่อนนะครับ พอเจอตรงนี้คือ step ที่ สาม นะครับ เจอสาม step เรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆจัดออเดอร์ได้เลย ใน step ที่ สี่ นะครับ คือ step สุดท้าย เปิด buy นะครับ ที่ราคาปิดของแท่งเทียนที่ปิดได้เหนือกว่า EMA ห้า SL วางไว้ที่ low ของ pin bar นะครับ แล้วก็ RR หนึ่งจุดห้า เท่า ตรงนี้ก็ ที พี ไปเรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆต้องการจะ re-entry ต่อนะครับทำได้อย่างไรอ่าลองไปดูกันต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะ re-entry ต่อนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมองหาแท่งเทียนที่เกิดเป็นลักษณะ pattern เหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือมีการเบรกแล้วเกิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ pin bar ด้วยนะฮะลองดูไปเรื่อยๆนะครับอ่ะตรงนี้มีการเบรกเห็นไหมครับ เบรกตั้งแต่แท่งนี้ละนะครับ เบรกตัว lower band แล้วก็มาเกิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ pin bar ตรงนี้ นี่ indicator ChatGPT เขียนให้นะครับโอ้โหอย่างเท่ ซื้อเลยไหมยังนะครับ ซื้อเมื่อไหร่ หนึ่งยังนะครับ เพราะอะไรครับ EMA filter ยังไม่ผ่าน สองครับ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เราจะซื้อทันไหมเพื่อนๆ เพราะอะไรครับ เพราะราคาปิดนั้นปิดได้เลยครับ ปิดได้สูงกว่า EMA เส้นสีขาวตรงนี้ ตรงนี้แหละครับ เป็นจุดสำคัญที่เราจะทำการใส่ออเดอร์นะครับ ผมก็เข้าไปเลย RR หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ stop loss ไว้ที่ low ของ pin bar แบบนี้ แล้วมันก็ ที พี ไปสำเร็จอีก เห็นไหมเพื่อนๆ ง่ายไหมมาดูตัวอย่างการเทรดขาลงกันต่อนะครับ อย่างแรกคือจะต้องมีการเบรกตัว upper band ด้านบน ซึ่งตรงนี้มันทำได้ดีนะครับ ถูกต้องแล้ว step ถัดมา step ที่ สอง ง่ายสุดๆ ก็คืออะไรครับ รอให้มันเกิด pin bar เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทับบนตัว upper band นะครับอ่าแบบนี้ ดูนะครับ แท่งนี้ยังไม่ใช่นะครับ แท่งที่ใช่คือแท่งนี้คำถามคือแท่งนี้ทำไมไม่ใช่นะครับ เพราะมันไม่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเชื่ออย่างนั้น ส่วนแท่งนี้คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ทับอยู่ตัว upper band ด้านบนนะครับ แบบนี้ ChatGPT นะครับ indicator ที่ผมเขียน combine ไว้ มันก็เลยโชว์ป้าย sell คำถามคือ sell เลยไหมอ่ายังนะครับ sell เมื่อไหร่นะครับ sell เมื่อมีราคาปิดปิดต่ำกว่าเส้น EMA สีขาวนะครับ ก็คือแท่งเทียนนี้ อันนี้คือ step ที่ สาม นะครับ ถ้าเจอแบบนี้ครับเพื่อนๆใส่ออเดอร์ได้เลย แต่แต่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีราคาปิดนะครับ มันปิดได้เลยครับ สูงกว่าอะไรเอ่ย สมมุตินี่แท่งเทียนนะอ่ะมันปิดได้สูงกว่า high ของแท่ง pin bar ตรงนี้นะครับ สมมุติแท่งเทียนมันในอนาคตมันปิดตรงนี้ ให้ยกเลิกทั้งหมดทิ้งนะครับ อันนี้จำคำผมไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะช่วยกรองเทรดเสียๆออกไปได้นั่นเองนะครับ แต่เคสนี้ไม่เกิดนะครับ เราก็ทำการเปิด sell ที่ราคาตรงนี้ เอส แอล วางไว้ที่ high ของ pin bar ด้านบนนะฮะ แล้วราคาก็แล้วก็ ที พี ไปนั่นเองไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ค่อนข้างแม่นนะครับ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้ขอขยับนิดนึง ดูนะเป็นตัวอย่างขาอะไรนะครับ ราคาก็ยังนิ่งนองอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ยังไม่ bias อะไรจนกว่านะครับ มันจะเกิดลักษณะของการเบรกนะครับอ่ะตรงนี้ไปเบรกด้านบน เบรกด้านบนไม่พอนะครับ ขึ้นไปเกิดอะไรครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ pin bar นะครับ เพราะว่าตัว indicator มันฟ้องให้เปิด sell เห็นปะสะดวกสุดๆ แต่ sell เลยไหมนะครับ ยังนะครับ เพราะตรงนี้ราคาปิดยังมินเมย์นะครับ ยังไม่ได้ปิดต่ำกว่า EMA ห้า ชัดๆนะฮะ เราขอแบบชัดๆ เราถึงจะเข้านะครับ อันนี้ปิดสูงกว่า ไปต่อนะครับ แท่งนี้นะครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมฮะ แท่งแดงตรงนี้ปิดได้ต่ำกว่า EMA ห้า เห็นไหมครับ ชัดเจน เราก็ทำการเปิด sell ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง เอส แอล ไว้ที่ High ของ pin bar ด้านบนตรงนี้ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่าครับ ง่ายสุดๆนะครับ ง่ายสุดๆจริงๆ เนี่ย ตรงนี้ก็แทงนะครับ ที พี ของเราไปก่อนนะครับ ได้กำไรไปก่อน ผมว่าเพื่อนๆตามทันแน่นอนนะครับ อี พี นี้ง่ายนะครับ อ่ะ มาดูต่อ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ มีการเบรกตัว lower band นะครับ มายาวเลยครับ ยิงยาวมาเลย แล้วเกิดอะไรต่อนะครับ เกิดลักษณะของ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ pin bar นะครับ ผมก็รอให้มันมีแท่งเทียนที่ปิดได้สูงกว่า EMA เส้นสีขาวนะครับ ก็คือแท่งเทียนแท่งนี้นั่นเองนะ ผมก็ทำการเข้าออเดอร์ไปนะ ก็ตั้ง อาร์ อาร์ ไว้ อันนี้ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับ ลองดู หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ก็ถึงนะครับ ก็กำไรภายในระยะเวลาไม่เกิน ผมว่าถ้า หนึ่งจุดห้า จริงๆ กี่แท่งเนาะ เข้าแท่งนี้นะครับ สิบห้า นาทีนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ห้า แท่งนะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ take profit ไปเรียบร้อยนั่นเองนะครับ อ่ะเราลองมาดูตัวอย่างอื่นๆกันต่อครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างที่สำคัญนะครับ อ่ะลองดูเทรดนี้ดีๆนะครับ ดูกราฟดีๆนะครับ ว่ามันไปทางไหนเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะฮะ ตรงนี้จะสังเกตว่ามันไปเบรกนะครับ ตัว upper band บนนะฮะ ก็จะเป็น step ของขาลงนะครับ เพราะว่าเกิดตัว pin bar เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ชี้ sell ชัดเจน ถัดมานะครับ เรายังไม่ sell เพราะอะไรครับ เพราะว่าราคาปิดยังปิดไม่ได้ต่ำกว่า EMA ห้า เนาะ อ่า ดูไปเรื่อย อ่ะ มาเจอแท่งนี้นะครับ แท่งนี้สำคัญจริงๆนะครับ ที่ผมเน้นย้ำเสมอคืออะไรครับ ถ้าเกิดว่ามีราคาปิดนะครับ ที่ปิดได้สูงกว่าอะไรครับ high ของ pin bar ลักษณะทรงแบบนี้ให้เราอะไรครับ cancel ตรงนี้ทิ้งเลยนะครับ เราไม่ต้องมารอ sell อีกแล้วนะครับ ให้รอสัญญาณหน้าเลย โอเคป่ะ อ่า เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรา sell ไปตรงนี้แถวๆนี้เกิดอะไรขึ้นครับ อ่า เราก็จะโดนลากขึ้นนั่นเอง เราก็จะเสีย stop loss นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น EMA ห้า มีไว้ทำอะไรนะครับ มีไว้ทำอะไร มีไว้กรองเทรดที่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าโดนลากขึ้นไปนะครับ แล้วมันเกิด pin bar แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กรองด้วย EMA ห้า เรามีโอกาสจะได้เข้า sell แล้วก็โดนเลยครับ โดนดีด stop loss นั่นเอง อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับ หวังว่าเพื่อนจะตามทัน โอเคไหม มาดูต่อนะครับ cancel ตรงลักษณะเมื่อกี้ทิ้ง แต่มันก็เลยครับ กลับขึ้นไปเบรกตัว upper band อยู่ดีแหละ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเฝ้าตัวเลยครับ pin bar เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ อ้าว เกิดขึ้นอีกหนึ่งสัญญาณ เห็นปะนะครับเราก็ตี high ไว้คร่าวๆก็ได้นะครับ ว่าตรงนี้เป็นจุดสมมุตินะ ถ้าเกิดว่ามีราคาปิดปิดได้สูงกว่าเราก็จะ cancel order นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีราคาปิดที่มันปิดได้ต่ำกว่า เราก็เข้า sell ได้เลยอ่ะตรงนี้มีปิดได้ต่ำกว่าเพื่อนๆมองเห็นไหมเอ่ย นะครับ ตรงนี้ ปิดได้ต่ำกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะ sell ลงมาได้เลยนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะ sell ได้นะครับ ก็ sell มาเลยตามระบบนะฮะ sell ที่ราคาปิดนะครับ เอส แอล วางไว้ที่ high ของแท่ง pin bar เหมือนเดิม อาร์ อาร์ คือ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อันนี้คือทรงของการเข้าเทรดของเรา ก็เรียบร้อยไปนะครับ ที พี ไป โอเค นะไม่ยากนะครับ ผม recap ให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะครับ การเทรดขาขึ้นหรือขาลงก็ตามนะครับอ่าลองดูขาลงกันก่อนแล้วกันสรุปนะฮะ ก็ต้องมีการ break ตัว upper band ขึ้นไปก่อนนะครับ step ถัดมา step ที่ สอง คือมองหา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ pin bar ที่ทับกับตัว upper band นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามมีอะไรครับ ราคาปิดปิดทะลุนะครับตัว high ของตัว pin bar เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปิดทะลุแบบนี้ก็ต้องใช้ในเรื่องของ EMA ห้า มาฟิลเตอร์อีก หนึ่ง รอบครับ อีก หนึ่ง ชั้น เพื่อความมั่นใจนะครับว่ามีโอกาสลงต่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเล่นการกลับตัวแบบมืออาชีพนะครับอย่าลืมว่าเราเทรด scalping สั้นๆนะ เราต้องการความแม่นยำและเราต้องการความละเอียดนะครับ ยิ่งเทรดสั้นคุณยิ่งต้องละเอียดนะครับไอสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยคุณห้ามตกหล่นแม้แต่บรรทัดเดียวนะครับ ผมเน้นย้ำนะ แล้วก็ตั้ง อาร์ อาร์ ไว้ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า เพียงเท่านี้เองนะครับ โอเคหวังเพื่อนจะชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะ บทสรุปทิ้งท้ายนะครับ อยากจะเน้นย้ำว่าการใช้ AI อย่าง ChatGPT นะครับ ไม่ได้แค่ช่วยเพื่อนๆมี indicator trade แทนเรานะครับ แต่ยังสามารถต่อยอดเป็นระบบเทรดที่ใช้งานจริงได้ เหมือนที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะ และสิ่งสำคัญคือนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ทดสอบระบบด้วยตัวของเพื่อนเองนะครับ ตัวเลขสถิตินั้นไม่เคยโกหกนะครับ และการรู้ระบบของตัวเองที่ดีพอจะเปลี่ยนการเทรดและเปลี่ยนพอร์ตของเพื่อนๆไปตลอดกาลสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้และได้กำไรกันไปเต็มๆ สวัสดีครับ